สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกวางนะคะ วิลำลองค่ะ
ค่ะ เอ๋ค่ะณัฐยาค่ะ พวกเราเป็นที่ปรึกษาด้านการขายค่ะ ประจำโครงการ
บ้านพฤกษาสุขสวัสดิ์ประชาอุทิศ2ค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะพามา home tour
ทัวร์
ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพามาชมโครงการบ้านพฤกษาสุขสวัสดิ์ประชาอุทิศ2นะคะ ซึ่งจะเป็นแบบบ้านแบบใหม่ล่าสุดนะคะ ของโครงการพฤกษานะคะ ของเราที่นี่จะเป็นสไตล์ modern tropical นะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นแบบบ้าน
แบบบ้านชื่อแบบบ้านพฤกษ์วรินทร์ค่ะ มีความกว้างของหน้าบ้านอยู่ที่ 5.2 ค่ะ
ค่ะ ตัว 5.2 เมตรเนี่ยของเรานะคะ สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันในรั้วบ้านค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องโถงแล้วนะคะ ก็คืออันนี้พอเข้าจากหน้าบ้านปุ๊บเราก็จะมาเจอกับห้องรับแขกเลยนะคะ ของที่เนี้ยแบบบ้านเราจะเน้นเป็นหน้ากว้างนะคะ ก็คือตรงนี้จะรองรับการ ตกแต่งนะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบของลูกค้าเลยนะคะอันนี้เห็นไหมคะเนี่ยขนาดเราวางโต๊ะทานข้าวนะคะ
อืม
ก็คือรองรับไปถึง4ที่นั่ง วางชุดรับแขก วางโซฟาขนาดใหญ่ สังเกตไหมคะว่าตัวบ้านเนี่ยก็ยังเหลือสเปซอีกเยอะเลยนะคะ
กว้างมากๆเลยค่ะคุณเอ๋
ใช
ตรงนี้หน้ากว้างเท่าไหร่นะคะ
่ 5.2 เมตรค่ะ 5.2 เมตร
อืม
แต่ว่าก็คือเน้นความกว้างของตัวบ้าน
อืม
ค่ะ เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวห้องครัวนะคะ มันลานซักล้างนะคะลานซักล้างตรงนี้ของเราก็ลงเสาเข็มให้แล้วเป็นเสาเข็มลึกเท่าตัวบ้านจริงอันนี้ค่ะก็คือรองรับการต่อเติมค่ะลูกค้าสามารถทำได้เลยแล้วไม่ต้องมาลงเสาเข็มเพิ่มแล้วนะคะก็
แบบนี้ก็ประหยัดไปเยอะเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ความกว้างเนี่ยกว้างถึง2 เมตรนะคะ
อืม
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันต่อเนาะ ตัวบันไดของเราอะค่ะบันไดเราเป็นบันไดคอนกรีตเสริมเหล็กด้วยนะคะ
ใช่ค่ะบันไดเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะข้อดีของบันไดเนี่ยก็คือแข็งแรงทนทานค่ะเวลาเดินขึ้นเนี่ยเราไม่มีเสียงไม่กระทบเสียงด้านข้างด้วยนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูชั้นบนกันค่ะค่ะชั้นบนที่นี่นะคะจะเป็นพื้นกระเบื้องค่ะข้อดีของพื้นกระเบื้องก็คือ อายุการใช้งานที่มากขึ้นนะคะการดูแลรักษาเนี่ยก็คือจะง่ายดายกว่าพื้นไม้ลามิเนตค่ะ
สำหรับห้องนอนนะคะของที่นี่นะคะเราจัดแบ่งห้องนอนนะคะให้สามารถใช้งานได้จริงนะคะจะมีเป็น3ห้องนอนนะคะตรงนี้ก็สามารถ จะวางเตียงห้องนอนเล็กอะค่ะของเราสามารถจะวางเตียงได้ถึง5 ฟุตเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเอกกับกวางก็ได้พาทัวร์แบบบ้านพฤกษ์วรินทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้นะคะแบบบ้านพฤกษ์วรินทร์นะคะก็จะเป็นแบบบ้านหน้ากว้าง 5.2 เมตรสามารถจอดรถได้ถึง2คันในรั้วบ้านนะคะแล้วก็ตัวบ้านนะคะหลังบ้านเราลงเสาเข็มให้แล้วเป็นเสาเข็มลึกเท่าตัวบ้านจริงนะคะบันไดเป็นบันไดคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ แล้วก็ทำเลที่ตั้งนะคะของเราจะอยู่ใกล้ถนนสุขสวัสดิ์นะคะเพียงแค่5นาทีเท่านั้นนะคะสำหรับฟังก์ชันทุกอย่างที่ดีครบขนาดนี้ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่
1.69 ล้านบาทค่ะ
หาที่ไหนได้
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ใช่ที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะยังไม่พอนะคะคุณเอ๋โปรสำหรับเดือนกุมภานี้นะคะโครงการฟรีทุกค่าใช้จ่ายวันโอนด้วยค่ะค่าใช้จ่ายวันโอนก็จะมีค่าจดจำนองค่ะค่าธรรมเนียมโอนประกันมิเตอร์น้ำไฟนะคะล่วงหน้าค่าส่วนกลาง24 เดือนไปเลยค่ะ
ค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่กำลังชมไลฟ์นี้อยู่นะคะถ้าเกิดว่าสนใจโครงการแล้วก็ต้องการที่จะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการนะคะเอกับน้องกวางนะคะก็อยู่ที่โครงการทุกวันนะคะโครงการเราเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะก็สำหรับลูกค้าที่มีความกังวลในเรื่องของสินเชื่อต่างๆนะคะตรงนี้นะคะไม่ต้องกลัวนะคะเข้ามาคุยได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพอิสระนะคะพนักงานบริษัทหรือว่า มีปัญหาอื่นๆ ติดบูโรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเข้ามาคุยก่อนได้นะคะ ตรงนี้เรายินดีที่จะแก้ปัญหาให้นะคะ ค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชมไลฟ์นี้อยู่นะคะ ขอกำลังใจเล็กๆนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่จริงๆของเรายังมีอีกแบบบ้านหนึ่งเนาะจะเป็นแบบบ้านพฤกษ์วรันนะคะตัวนั้นจะแบบบ้านหน้ากว้างถึง
ใช่
5.7 เมตรนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่ามี like and share นะคะถึง 100 ท่านนะคะ เราก็จะพาไปดูแบบต่อไปนะคะ ถ้าอยากดูยังไงอย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะคะ โอเค ไปก่อนค่ะ มาเจอกันที่โครงการนะคะ